คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ คาถาบูชาพระสังกัจจายน์ อิมินา สกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายะนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโภคาวโห ปรมิตโร อิทธิฤทธิ ติตะ มนตัง สรณังคัจฉามิ